ค่ะทุกสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเล่น Popcat กันนะคะ ให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวๆพิมพ์ Y P O P แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะ
แล้ววิชาต่อไปกี่โมง
Popcat นะคะ
หิวข้าวแล้วพี่นาย
อ๋อฮะ Popcat นะคะ แล้วเราก็จะเจอนี้อันแรกนะคะ ให้เรากดไปที่ลิงก์ลิงก์ของมันนะคะ แล้วก็จะได้อย่างนี้เลย แล้วก็กดไปเลยนะ ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ที่อันดับสองนะคะ เป็นอันดับหนึ่งละหนึ่งร้อยหนึ่งล้านสิบนะคะ ช่วยมากดกันเยอะๆนะ ทุกคนคะช่วยมากดกันแบบเยอะๆนะ เราไม่รู้นะว่ามันทำได้ทุกโทรศัพท์ทั้ง iPad หรือเปล่า เพราะที่เราทำอยู่เนี่ยใน iPad นะคะ ซึ่งประเทศไทยไม่ขยับไปไหนเลย มีป๊อป มี Pop Dog ด้วยนะทุกคน Dog ก็มีนะ แต่หายิงลิงก์ dog ยากหน่อย ก็คือกดไปอันแรกเลย Pop Dog ก็จะได้ นี่เนาะ อืม ไม่น่าได้นะ Pop Dog อะเราไม่รู้ว่าเรากดตรงไหนดี cancel ไปเลย มันมันเป็นแบบน้องหมายิ้มอะเออ น่ารักอยู่ ประเทศไทย ประเทศไทยอันดับสามเลย ช่วยมากด Pop Dog กันเยอะๆเลยนะ ทำให้น้องหมายิ้มเนาะแป๊บนะคะ มีคนโทรมา บ๊ายบาย